นี่คือดูองค์พระปฏิมากร นาคปรก หลวงพ่อสำเร็จดังใจ ที่วัดโคกโพน อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ องค์พญานาคราช ที่สวยสดงดงาม น่าเกรงขาม น่าสะพรึงกลัวนะ เป็นแหล่งควรค่าแก่การมากราบไหว้องค์พระปฏิมากร พระประธานและองค์พญานาคราช ก็วัดโคกโพน ใครมีโอกาสมาเที่ยวชมเด้อ เป็นหมู่บ้านของยิ่งยงยอดบัวงาม เป็นวัดของเจ้าคณะอำเภอขุขันธ์ วันนี้พระครูปลัดได้มีโอกาสแวะมากราบไหว้สักการะบูชา ดูความอลังการ ดูความประณีตวิจิตรพิสดาร ทุกขั้นตอน โดยเฉพาะองค์พญานาคราช ทำแล้วก็รู้สึกมีพลังชีวิต มาขอพลังบวกด้วยเนี่ยนะ ขอบพระคุณท่านพระครูประภัสอาภาธร เจ้าอาวาสวัดสนสทาราม องค์ที่สร้างหลวงปู่สวงยืนใหญ่ที่สุดในโลก ท่านอยากให้พระครูปลัดได้มีโอกาสมาเยี่ยมชม มาถวายสักการะ นำเสนอสถานที่ดีๆ ควรค่าแก่การเชิดชูบูชา สถาปัตยกรรมและก็ โอ้ อะไรเยอะแยะมากมาย ก็หลายถิ่นที่ของจังหวัดศรีสะเกษนะ ก็ให้ท่านได้ชมกันเด้อนะ ไม่ต้องให้อะไรพระครูปลัดนะ ขอแค่ร่วมอนุโมทนาได้มาเห็นความอลังการ ตื่นตาตื่นใจก็เป็นบุญใหญ่ ลาวถ้าเป็นบุญใหญ่ เลี้ยวไปไทยโจเองเนาะ นี่บ้านโคกโพนเนาะ ครับ เขมรโยม ยายเขมร ยายเลี้ยว กุย
นี่กุยเจ๊เด้อ
อ๋อ นี่เขมรเลย
นี่เขมรเจ๊
โอ้ ปวด นี่โซะยิงยงอยู่ไหมนะ
บาท
โอ้ นี่โซะยิงยงนี่ โอ้ นี่พญานาคสวยสดงดงามเด้อนี่ เออ บ่อยากสิเว้า เลี้ยวถ้าบ่อยากสิเว้า บิลอ้อแม่นเต็นมางามคัก จริงๆ พญานาควัดโคกโพน อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษเด้อ นะ หลวงพ่อองค์ทันใจ นะ ใครมากราบไหว้ขอพรสัมฤทธิ์ดังจิตมุ่งหวัง ใครที่ดวงไม่เหมาะ เคราะห์ไม่ดี ราศีไม่ผ่องใส ก็มีโอกาสเด้อ คนไทยทั่วโลกนะ วัดโคกโพน อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ มีโอกาสมากราบไหว้นะ ก็เราเปลืองกับการใช้ชีวิตมามาก ลองปล่อยวางดู อาตมามาด้วยความด้วยใจ สาธุเด้อ แค่นี้แหละ